เอาก๋วยเตี๋ยวแบบพี่ทิมพิธาเลย
เอ่อ พี่ทีคนไหนอ่ะ
พี่ทิมเดี๋ยว
จงรัก จงหลง จงกด subscribe อาจุมา สวัสดีค่ะน้องเนยค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคน เราจะมากินตามคุณพิธาหนึ่งวัน
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
จะเป็นด้อมส้มนะคะทุกคน วันนี้ก็เลยแต่งตัวเป็นสีส้มหมดเลย
ให้รู้ไปเลยว่าเลือกอะไรไป อุ้ย
ไหนลองก้าวสิ
ขาฉีกพี่ทิมครับถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็อยากจะบอกนะครับว่าผมกด follow ไอ จี พี่ทิมไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทักไปใน message ส่วนตัวนะครับถ้าเกิดพี่เห็นก็ ฝากกดเข้าไปดูหน่อยนะครับผม นี่คือทำอะไร
คุกกี้ไง ทำหน้าก่อน เอิ่ม ยากเหมือนกัน เริ่มแรกนะคะทุกคนโลโก้เขาเป็นสีขาวนะ เขาก็จะทำคุกกี้เขาเป็นสีขาวทั้งหมด ปูดไปปะวะ
เยอะไปนะ
เยอะไปเนาะ วมเลยเละเลย ทำไม อ่า ได้พื้นหลังแล้วนะทุกคน ต่อมาเราก็จะมาทำเป็นแบบลูกศรขีดนะคะทำไมรู้สึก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  เละอ่ะมันทำยากมากเลยอ่ะ เอาวันนี้ดีกว่าที่ทำมาตั้งเมื่อคืน นี่ค่ะทุกคน เติมพลังด้วยคุกกี้ เฮ้ย
หวานมาก หวานมากมาก
หวาน หวานมาก หวานมากๆเติมพลังเสร็จแล้ว เราต้องไปกินตามที่คุณทิมเขากินค่ะ เพราะว่าทีมงานของเรานะคะ เป็นแบบว่าปาปารัสซี่มากเลย ตอนนี้ก็คือ list ทุกอย่างที่เขากินมาให้เขาเรียบร้อยแล้วทุกคน มาไปเริ่มกันเลย
ครับกับสวัสดี
ทุกคนในวันนี้นะคะ เราจะมีหลักฐานทุกอย่างเลยว่าเขากินอะไรบ้างนะคะ เราก็จะไปตามรอยค่ะ อันนี้เป็นรูปแรกนะคะ ที่ทีมงานส่งมา เขากินอันเนี้ย
กาแฟส้มเมนูโปรด
เราก็ต้องบุกไปกาแฟส้มค่ะ
ทุกอย่างคือส้มหมดเลยเหรอ
มันก็ไม่ใช่นะ
แปลว่ากลิ่นตัวน่าจะเปรี้ยวเป็นส้ม
ไม่เกี่ยว เฮ้ยทุกคนอยู่ใกล้บ้านเราเลย
อย่าบอกว่าจริงๆแล้วมันคือสถานที่ทำงานลับของเราเองแหละแต่เราแค่ไม่เคยเปิดเผยกับใคร แต่คนรู้หมดว่าจริงๆฉันอยู่เบื้องหลังสินะ
เอาไปกันเลยดีกว่าค่ะ เลย ถึงแล้ว
ถึงเร็วเนาะ เขาใส่สีส้มด้วยนะคนที่มาเนี่ยเสื้อส้มแต่ละคนนะบางคนซีดบางคนเข้ม
ลง
ทำไมนะครับวันนี้
เสาร์อาทิตย์ขายดีมากวันหยุด
อ๋อวันเมื่อวานมันหยุดด้วยวันนี้ก็เลยหมด
หมด ก็ปุ๊บเปิดพรุ่งนี้ครับ
วันนี้คาเฟ่ปิด
ปุ๊บเปิดพรุ่งนี้ครับ
มันไม่มีอะไรกินเลยหรอ
มีครับลองขึ้นไปดูครับ ไม่น่าจะมีนะน่าจะปิดหมดอะ
เพราะว่าขนาดรถที่นี่ยังเป็นสีส้มอ่ะครับคิดดูดิครับแต่ทุกคนก็น่าจะรู้ครับว่าจริงๆผมอยู่เบื้องหลังนะครับไม่งั้นผมผมไม่ซื้อแมคคาเรนสีส้มมาหรอกอ้าวไม่ฟังกูเลยรถแมคคาเรนชั้นสีอะไร
ทุกคนไม่ต้องคุยขนาดนี้
แมคคาเรนชั้นสีอะไร
สอง
เออผมอยู่เบื้องหลังพรรคก้าวไกล
มันสวยมากเลยอ่ะเราจะขึ้นไปทำอะไรมันไม่มีอะไร
นั่นน่ะดิเดี๋ยวค่อยมาวันที่เปิดดีกว่าเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ไง
ไม่มีอะไรกินแล้วหรอ ป้าป้าดูดินี่ทีมงานส่งมารูปต่อไปอะไรคนสับอยู่ในรถ
เดี๋ยวขอใช้ เอ ไอ ดูกันคือหลายคนจะงงว่ามันผมมาพูดเก่งคิดมุกเก่ง
ไม่ไม่เอาไม่เอารูปไปเลย
เอ ไอ จากอีลอนมัสก์ที่ฝังในสมอง
ไม่ไม่เอาไม่เป็นอะไรเนี่ยเอามันไม่เช็คสมอง พูดไม่รู้เรื่องอันต่อไปเขากินเลย
กินก๋วยเตี๋ยว
ก็ต้องไปร้านที่เขากินเลยทุกคนไปหาก่อนว่าเขากินร้านไหน
มันต้อง มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
แต่ดูจากรูปเขากินร้านไหนมานะ
ต่างจังหวัดแน่ๆ
มันต้องมีชื่อร้านดิ
นี่เลยมุมนี้เลย เหมือนอะไรไหมเหมือนอะไรไหม เอาเหมือนเหมือนไหม มีตู้มีอะไร ตู้ขนมนะ ตู้แบบมีแบบไอติม มีทุกอย่างมีครบมีข้าวให้กินด้วย
ใช่ก็มีพวกแบบ เครื่องดื่ม ทำไมเขามีแนวไอ้นี่เยอะจังแนวแบบ
สุราเสรี
<laughs> ธรรมดาธรรมดาวะ
สุราก้าวหน้า บอกแล้วผมผมอยู่เบื้องหลังเสนอนโยบายมาคือผมใช้ เอ ไอ ที่ผมฝังไว้ในสมอง
พอแล้วพอพอแล้วพอทุกคน
เอาเอาจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะอีลอนมัสก์ออกข่าวแล้วนะฝังชิปไว้ในหัวผมฝังในสมองผมละ
โอเค
สิบล้านเนี่ยสิบล้านอยู่เนี้ย
สุดยอดไปเลยทุกคนจะบอกว่าคนตรงนี้ไม่มีอันนี้กินหรอก แต่เขามี
ก็ดูดิแบบวันนี้เขาเขาปิดอ่ะวันนี้เขาปิดร้านนะเขาไม่ขายกาแฟนะเขาเขียนอยู่เลยว่าอยู่ที่ห้าที่หก
อืม อืม
แต่ผมมีได้ไงนี่เบื้องหลังไง ผมผมก็หยิบมาจากหลังร้านนะครับก็ร้านผมอะไปที่ต่อไปอ่ะ
ไม่ต้องบอกรสชาติมันเลย
เอารสชาติก็ก็อร่อย เป็นกาแฟที่มีส้มเปรี้ยวๆอร่อย
ใช่กินแล้วมันสดชื่นมากๆเลยอย่างที่พี่ทิมบอก
ใช่ของที่นี่สดชื่นสดชื่นยิ่งกว่านะก็อุดหนุนได้ครับ
เราได้ทำการ zoom in zoom out นะคะจนเห็นว่ามันมีชื่อร้านอยู่เว้ยทุกคนก็ชื่อชื่อร้านว่า Go Blue Sing แล้วเราก็มาถึงแล้ว ป่ะพี่ไปสั่งแบบพี่ทิม
เอาก๋วยเตี๋ยวแบบพี่ทิมพิธาเลย
เฮ้ยเขากินร้านนี้เลยเหรอเห็นตรงนี้เหมือนกันเลย
กินร้านนี้เลย
เอาร้านนี้เลยเหรอ
ใช่เขาติดหัวเนี่ยผมจำได้
พี่ทีคนไหนอ่ะ
เดี๋ยว อ๋อเส้นอันเนี้ย บะหมี่
อ๋อบะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งใช่ไหมบะหมี่แห้งต้มยำ แบบพี่ทิมพิธา แล้ว
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนเป๊ะ
เหมือนแม้กระทั่งที่นั่ง
มาทุกคนนี่คือมุมเดียวกับพี่ทิมเป๊ะๆนะครับมีอ่าพี่เจ้าของร้านทำอยู่ข้างหลังเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะเลย
เหมือนที่สุดแล้ว
มุมเดียว ตะเกียบก็วางมุมเดียวกันช้อนก็วางมุมเดียวกันจริงๆโกปูเนี่ยผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่แล้ว จริงมากไม่เคยกินเลยทุกคนมันจะแบบ
แม่ชอบซื้อมาแต่ก่อนมีสาขาแถวบ้านด้วย
มันจะเป็นเส้นแบบว่าอ่ามันๆเนาะแล้วก็มีไข่ลวกมีเกี๊ยว
ใช่ ส่วนใหญ่โกปูคือมันจะไอ้นี่ไว้ร้านมันต้องมีไข่แล้วก็เป็นต้มยำ
มาเจาะไข่แดงกันดีกว่าค่ะ
อืมไป
คีบไข่กินคนแรก
อืม
อร่อยปะ
อร่อย
ไหนชิมบ้างดิอืมแซ่บๆมันๆ
อืม
อือหือ
ดี
เกี๊ยวเนื้อเยอะมาก
ดี
เฮ้ยอร่อยว่ะต้องมาลองสั่งทุกคน
อืม
บอกเขาว่ากินน้ำไม่ทิมเขาก็จะบอกเหมือนเมื่อกี้พี่ทิม
อืม มีดิมไหน <laughs> ไม่ลูกค้าเขาเยอะแล้วจำไม่ได้
อันต่อไปนะคะที่ทีมงานได้หามาคือรูปนี้บี้คิดว่าเขากินอะไรคือทีมงานพยายามซูมมากเลยทุกคนทุกคนลองซูมดูนะว่าเขากินอะไรอยู่
หมูกรอบเฮ้ยข้าวขาหมู
ไม่ใช่ จากที่เราได้ทำการ zoom in zoom out เข้าไปนะคะทุกคนเหมือนจะเป็นโรตีนะทุกคน
โรตีมัตตบะเนื้อ
เหรอ
โรตีมัตตบะรู้ด้วยเหรอว่าเป็นเนื้อรู้ได้ไงอ่ะ
คอมเมนต์นะ
อืมสูบเอาผิด
ซูมเอาโอเคไม่รอดพ้นสายตาโอปป้าสตูดิโอนะคะเราก็จะไปตามโรตีมัตตบะเนื้อเลยชีวิตนี้ไม่เคยกินเลยพี่เคยกินไหม
ไม่เคย
แต่ว่าเขาไปกินที่ไหนนะ
ใต้อะภาคใต้อะพี่นครศรีธรรมราช
เฮ้ยเรารู้ขนาดนั้นเลยทุกคน
เราก็ไปดิ
แต่ว่าเราไปไม่ได้ไงทุกคนเอาดีๆ
ไปได้ นครกรุงเทพลุย
ไปเราไปหากินที่แบบคล้ายๆเขาละกันเพราะว่ามันอยู่ไกลนะคะเลยคิดไม่ออกแล้วทุกคนว่าจะซื้อโรตีเนื้อที่ไหนนอกจากร้านนี้ร้านนี้เอาโรเตียโรเตีย
โรเอาโรตีแบบพี่ทิมพิธา
โรตีมัตตบะ มัตตบะเนื้อค่ะ
แบบพี่ทิมพิธา
มีแต่แบบมัตตบะไก่แล้วก็มัตตบะเนื้อ
ไม่มีมัตตบะเนื้อแบบพี่ทิมพิธา
ไม่มีมัตตบะเนื้อเรามาสาขาใหม่แล้วทุกคนสาขานั้นไม่มีนะคะต้องมาสาขานี้หายากมากเลยทุกคนเหมือนแบบหลายร้านปิดไปแล้วอ่ะเหมือนปะ
เหมือนเลย
คล้ายมากมาลองกินดีกว่าค่ะว่าพี่ทิมกินแล้วมันเป็นยังไงนะเพราะว่าเอาจริงเขาคิดว่าหลายๆคนก็ยังไม่เคยกินนะมันจะเป็นเหมือนโรตีไข่อะแล้วข้างในก็มีไข่แล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้ข้างในเดี๋ยวลองแกะดูดิ
เนื้อเนื้อ
เป็นเนื้อไข่เค็มนะทุกคน
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรออร่อยจนต้องร้องไห้ เป็นไง
อืม เครื่องเทศเยอะมากเลยอ่ะ
รสชาติเหมือนกะหรี่ปั๊บ
อืม
แต่แป้งโรตี
อ่า
แล้วมีเครื่องเคียงคล้ายๆกับหมูสะเต๊ะ
อืมเนื้อที่เขาใช้เหมือนจะเป็นเนื้อสับเนาะแต่ว่าสำหรับเขาแอบรู้สึกว่ามันมีกลิ่นเครื่องเทศไปหน่อยเป็นคนไม่ชอบกินเครื่องเทศมากอะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าขอโรตีนมหนึ่งที่ค่ะ
ก็ทุกคนข้างในมันไม่ใช่ไข่ไว้นี่สีส้มๆอ่ะแสดงว่าไข่แดงมันเป็นไข่รอดผมว่าเป็นไข่แดงไข่นี่จะฟินมากนะ
เออแครอททุกคน ว่าแล้วเมื่อกี้กัดไปไม่เจอเลย และอันต่อไปนะคะทุกคนเป็นอะไรที่พี่ทิมเนี่ยเขากินแล้วแบบฮอตมากเป็นเมนูที่คนแชร์กันเยอะที่สุดเลยนะคะทุกคนก็คือซอยจุกินยังไงให้ดูแพงแต่ว่าด้วยความที่เรานะคะทุกคนดูข่าวมาเยอะไงซอยจุอ่ะเห็นเขากินกันแล้วแบบมันมีพยาธิตัวตืดใหญ่มากสองเมตรเมตรหนึ่งอะไรไม่รู้ว่าเห็นออกข่าวเยอะมากแล้วคนเจอตอนขี้แล้วมันออกมาแบบยาวมากในห้องน้ำเขาแบบกลัวมากทุกคนก็ทำให้เขาต้องไปกินซอยจุแบบที่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีพยาธิตัวตืดก็คือซอยจุแบบที่เป็นเนื้อแบบเกรดกินดิบได้เลยนะคะเพื่อความปลอดภัยนะทุกคนยังใจไม่ถึงนะทุกคนกลัวกลัวพยาธิตัวตืดอ่ะพยาธิตัวตืด
ทำไมต้องเต้นเลยไหมล่ะ เอฟซีเดที่เก่าแล้วไม่มุกเนี่ยเล่นอะไรไม่รู้
ซอยจุสไตล์ญี่ปุ่นของเรามาเรียบร้อยทุกคนนี่มันก็คือ
ยูเกะ
มันคือเนื้อแบบเกรดกินดิบได้นะทุกคนไม่ส่วนผสมการทำซอยจุนะต้องให้ทาชิทำเพราะว่าทำบ่อยอันนี้คือ
เนื้อดิบ ดีบัวใส่ดีบัวเข้าไป
ป้าเก็บหก น้ำปลา สองช้อนโต๊ะน้ำตาล
พริก
พริกสีน้ำตาลไง
โอ้ย นี่บีบทำไม
ขอโทษ
ข้าวคั่ว ผงนัว มาเนี้
ปกติต้องมีน้ำเปล่า แต่เราชอบความเข้มข้น เอาใส่ดีบัวเยอะ
ปลา
แกจำรสชาติดีบัวไม่ได้เลย มันคือ อ่ะมา
ใส่ข้าวคั่วยังอยู่
เขาคั่วอีกเหรอ
ปะ
มาทำอะไรมาอืม อืมนี่
หมดเลย
เหมือนไหม
มันต้องเหมือนอะไรเบอร์นั้น
คีบคีบไปอันหนึ่ง
มีคนล้อเลียน
ไม่ก็ให้เหมือนเป๊ะ
มาทุกคนเขาบอกว่าพี่ทิมเนี่ยกินซอยจุบ้านๆแต่ก็ดูแพงเลยแล้วเรา
ป่า กินซอยจูแพงให้ดูบ้าน
ซอยจุแพงๆให้ดูถูก โชะนี่ ว้าว จุ
เป็นจูเลย
ใส่ลงไปเลย มันจะจุว่าวะ
เอาเลย
โอ้ยอร่อย ของ แต่ถือว่าใช้ได้แต่ขมไปหน่อยอ่ะ
ไม่ได้
โอ้แซ่บทุกคน เอาดีบัวออกได้ไหม
ไม่ทันแล้ว มันใส่บัวดีไปแล้ว อืมอร่อยง่าย
อร่อยจริงเนื้อมันแบบละลายในปากเลยอ่ะ
อืม เอาไม่ไม่จุ่มไม่จุ่มจูแล้วหรือ เอาความแซ่บใส่วาซาบินี้ไปเลย อืม
แม่ มันผสมญี่ปุ่นไทยไปหมดแล้ว
มันคือการ mix and match ที่ลงตัว
มันจะไม่เผ็ดมากเลยเหรอ
อืม
เหมือนกว่าเดิม ทำไม
ได้เลยอันนี้ได้เลย ไปได้
ได้เลย
ถ้ายังไม่ใช่อ่ะ
ตอนนี้กินไม่รู้แล้วไทยหรือว่าญี่ปุ่นนะทุกคนแต่อร่อยมากมันหวานหวานเนาะฟินมากแต่เขาคิดว่ามันน่าจะคล้ายกันแหละก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับการกินตามพี่ทิมนะคะทุกคน
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ก็เป็นเมนูที่ทางทีมงานของเรานั้นได้ไปสืบนะคะทุกคนแล้วก็ดูว่าแหล่งที่มาที่เขาไปกินกินที่ไหนเราก็ตามรอยเขามาเลยค่ะแต่บางร้านมันอาจจะไกลไปนะคะทุกคนก็เลยแบบแค่เหมือนก่อนเหมือนเหมือนเมนูเหมือนกันแต่ไม่ใช่ร้านเดียวกันนะทุกคนก็ถ้าใครอยากให้มี อี พี สองและพี่ทิมเนี่ยเขาไปกินอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยแล้วอยากให้เขาไปตามที่ไหนแล้วก็บอกไว้ได้เลยนะคะทุกคน
ใครอยากเห็นผมขึ้นเป็นสสก้าวไกลด้วยกันคอมเมนต์
ทัชชี่ขึ้นไปแล้วนะแหละกลายเป็นเก้า
ก้าวอะไร
เก้าเลย
ก้าวอะไร
ต่อให้หน่อย
ไม่
<laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมม่าด้วยนะคะวันนี้ก็ตะลุยรอบกรุงเทพเลยทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ทำอีกดิพี่น้ำหนึ่งทำ
ไงอ่ะ ไม่ไหนไม่ ไปเลย สั่ง สั่งไหมเอาน้ำเปล่าไหม
เค็มมากเลย
เอาน้ำเปล่าไหม
ฝากบอกพี่ทิมไหมนะว่าผมติดตาม follow ไอ จี เขาเรียบร้อย
โอเค
ผมส่ง message รับไปหาเขาด้วย ใหม่ Oppa and อาจุมม่ามีหม้อรสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นแค่ใส่กวนอบ สิบห้า นาทีกินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นุ่มหนึบ